I like milk, sweet fat milk in the morning. I stay up late, jumping most nights.
ต้องบอกว่าน่ารักเกินต้านจริงๆค่ะสำหรับน้องฑิลา สาวน้อยวัย7 เดือนลูกสาวแม่แอร์ภัณฑิลาคนสวย ที่เมื่อไม่นานมานี้แม่แอร์พาน้องฑิลาออกงานครั้งแรก แต่แค่ครั้งแรก น้องฑิลาก็ตกหัวใจพี่ป้าน้าอาไปเต็มๆแล้ว ก็หนูเล่นแจกความสดใสไม่มีงอแง ไม่มีง่วงนอน แถมยังจิกกล้องแบบสู้ตาย เรียกว่าไว้ลายไม่เสียชื่อลูกสาวแม่แอร์จริงๆ
ปลื้มนะ <laughs> ทำได้ดี <laughs> ตื่นเต้นมากภาวนาในใจแล้วก็บอกแบบว่าขอพระขอเจ้าว่าขออย่าให้ร้องเพราะรู้เลยว่าถ้าง่วงแล้วร้องเป็นยังไงขอจริงๆคือนั่งอยู่ในรถแม่ขอแม่ของจริงวันนี้วันเดียวลูกขอแบบว่าให้เรียบร้อยหน่อยขอพระขอเจ้ามาเรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน
เห็นแบบนี้แท้ที่จริงในใจของแม่แอร์นั้นทั้งตื่นเต้นกังวลและลุ้นมากๆว่าน้องฑิลาจะสร้างประวัติศาสตร์ให้แม่แอร์ขายหน้าหรือเปล่าแต่ไม่เลยค่ะน้องฑิลาแกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวต่อสาธารณชนได้อย่างงดงามมากๆ
รู้งานแม่ก็คือแอบลูบหลังลูกยิ้มลูก ลูก หยิกแล้วหยิกหรอโอเคนะนิ่งอยู่แต่เมื่อกี้เห็นไหมว่าสักพักก็คือต้องนั่งกินนมไปด้วยใช่ต้องกินนมเริ่มกล่อมตัวเองหลับแล้วนี่จะบอกว่าลุ้นมากๆเพราะว่าวัย7 เดือนอ่ะเป็นวัยที่เขาจะต้องกลัวแบบคนแปลกหน้าหรือคนที่เขาไม่ค่อยคุ้นชินแต่เนี้ยเป็นการเจอแบบ พี่ๆครั้งแรกและก็ลุ้นอยู่อย่านะลูกอย่าร้องอย่าทำให้อีแม่ไข่ขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย 9.9 แล้วค่ะตอนที่แบบแอร์ให้แบบทางร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัดชุดให้น้องเขาเลยขอวัดแบบสัดส่วนน้องหน่อยอะไรอย่างงี้แอร์ก็วัดเอวแอร์โอเคเอวแม่เล็กกว่าเดิมแล้วนะลงมา23แล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าลูกก็คือ18 18 18ก็งงเอ้ยวัดผิดหรือเปล่าไม่ถูกอ่ะทำไมห่างกับเราแค่5 นิ้วเองหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ ยังไม่ได้แก่ยังไม่ได้แก่
นอกจากจะไม่ทำให้แม่แอร์ผิดหวังแม้แต่น้อยแล้ว คาแรคเตอร์ของหนูน้อยฑิลา น่าจะพอเรียกงานพรีเซนเตอร์ได้อยู่นะคะ
อ่ะก็เข้าได้อีกแล้ว <laughs> พอเห็นค่าเทอมก็เข้าเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่างงี้พรีเซนเตอร์เข้าได้ก็ยังขาดหลายอย่างเลยยังเข้าได้ทุกอย่างเลยค่ะรับได้หมดยังไม่ติดอะไรค่ะ
ต้องคอยติดตามซะแล้วว่าสาวน้อยฑิลาจะมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้าง แต่ที่แน่ๆ คิดว่าทุกคนคงจะตั้งตารอจะกดหัวใจให้น้องรัวๆเลยใช่ไหมล่ะคะ